สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Redmi 10c นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอจะเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
กล่องสีชมพูค่ะอยู่ใน
นี่นะคะ
เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เอาใส่ถุง
นี่นะคะ
ถุงตัวใบรับซ่อมได้เลย
โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสว่างของหน้าจอนะคะว่า
ตัว
ถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดจะเป็นยังไงนะคะ
งั้นเดี๋ยวรอชาร์จกระสายอีกทีนะคะว่าชาร์จตรงไหม
อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปมาดูทัชสกรีนกันบ้างนะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่มีสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปมาดู สีจอกันบ้างนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดีพิกเซลนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนูปุ่มโฮมก็ได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ